วันนี้ก็พบกับหนุ่มน้อยเหมือนเดิมเช่นเคยครับ ต้องอระยะห่างครับวันนี้มาเจิมดอกไม้ครับผม ไม้เป็นไต่สะพานนะครับ มาเบิ่งปลาน้ำซีกันนั้นเป็นยังไงเขาว่ามันกินเวียดด้วยสั้นมาไปกันเลยครับผมหนาว <laughs> มันเด้อปูเอ้ยมื้อนี้ โดดเลยโดดเลยโดดเลยลงไปหลุมโดดเลย โดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้ว
หาเลย
โตลงไป
กินอยู่
กระชากเลยนะครับ
เออ
ต้องสู้เลยอัดอย่างเดียว
กูจะเล่นดีแข้งแล้วประมาณนี้
สู้อยู่ มันบ่อ่อนย่อมอ่อนคนแล้ว
บ้ามันย่องมาจบ เดินมุดตัว
ขึ้นมาสูงแล้วเสียตายตัวนี้กันขึ้นผิวน้ำมั้งสิ
นักว่า
มันบ่ได้ดันวะ สู้แล้วสู้แล้วเกมสู้แล้ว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 หูจักแล้วหูจักแล้ว
มาพี่
ขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้วไปแล้วเกมไปแล้วบัดไปแล้ว
มองเดียวกันเลยวะ
ไปแล้ว
มองเดียวกันเนี่ย
ไปแล้วเกมไปแล้วไปแล้ว
ดีแข็งแรงที่ได้มุดต่อกันเนี่ย
มันออกมาพี่เกมมันออกมาพี่มันออกมาพี่มันออกมาพี่ออกมาพี่ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อแต่เรือแต่เรือ
ขอกู
งานกำลังงานแรงไปเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว อ้าว เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเอาเจิมเบ็ดไหมครับผมนี่ กับปลาขบนะครับนี่ ใส่สวยนะครับใส่สวยนะครับ
ยังไม่ถือของเด็กไว้
นี่เจิมเบ็ดไหมนะครับ นี่นะครับ ปลาขบ ปลาขบนะครับเป็นตะมกเสียบขนาดเลยครับเบิ้ง ปากมันโอ้โห นี่นะครับ เจิมเบ็ดไหมนะครับนี่ สวยๆครับผมเหลี่ยมมงๆเลยว่า โอ้โห หมกเจ้าโดนหมกแน่นอน <laughs> หมานบ่ครับนะ
ผู้ใดเห็นที่ของข้าว
เอาเลยอุ้ยอุ้ยลุดลุดลุดอยู่แล้ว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 ว่ายังวัดพื้นอยู่
ไม่ต้อง
มันใส่เลย ต่อกันเลยนะครับต่อกันเลยครับ ฟังเสียงเบรกหวานๆหน่อยสิจ้าเบรกหวานๆหน่อยสิจ้าคนสวย
เบาๆหน่อยเดี๋ยวมันลั่น
เบาๆครับงัดอย่างเดียวเลยยุเอวกับยุเอวเถอะ ยูเอวกับยูเอวเถาะขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาโอ้เอาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาสิ ขึ้นสูงแล้วตายตัวนี้เรียบร้อย เรียบร้อยตัวนี้
ไม่ได้ของก็
เดี๋ยวไอ้ขึ้นเองตัวนี้
ไอ้
เอาแล้วพอยู่หรือเปล่า
นี่อันนี้น้ำข่อยยังไง น้ำจอไม่กี่กระอื้อ
นี่มันก็สูแล้วดิเกมมันใหญ่เลยดิ
ใส่ใส่ใส่
มันสูแล้วมันสูแล้ว
นะครับไปครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โดนพร้อมกัน2 ตัวเลยนะครับ
นี่นี่ครับโอ้
เดี๋ยวไอ้เอาขึ้นเองตัวนี้ โดนพร้อมกัน2ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่
ไปฮะ
นี่
คันนี้ปลาโดเดี๋ยวมันนำมาสาดขาดแหละดิ
นี่นะครับเราขึ้นรถขึ้นได้ยกขึ้นได้ยกขึ้นตัวหน่อย นี่นะครับ สวยๆขึ้นเบาๆโอ้โห นี่
อย่าไปถือความเม็ดไว้
แต้มที่2นะครับ นะครับแต้มที่2นะครับ ประคบนะครับ ตกลงมันใส่เลยนะครับนี่
เจ้าไม่เตรียมอะไร
2โอ้ไปทางคุณเจม เอาเลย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 อุ้ยมันตกพื้นอยู่มันยังไม่ตกพื้นเลย มันใส่เลยนะครับนี่กินอยู่สูงๆมีได้เกม มันประสูติเนาะ โอ้ยปลานี่อยู่ปลาเขาประคบอยู่ กินอยู่สูงๆเลย
ไปกินหนังนี่ไง
เอาติดต่ออีกเฮียเอ้ย
ต่อยังบ่ต่อต่อหมอ
ติดต่ออีก โอ้ยปลากระยูอยู่ปลากระยูอยู่โอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไปเอาเนี่ยก่อน
เอาขึ้นได้อยู่มันตัวหน่อยตัวใหญ่
ตัวก็ปลาหน่อย
ขึ้นมาสูงแล้วขึ้นสูงแล้ว มันยังของตัวอยู่ตีน
เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อย พอกินเว้ย
ขึ้นมาสิลูกพ่อ ขึ้นมา
อู้
ขึ้นมาเถอะเมียขึ้นมาเถอะเมีย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ นี่
ขาดเฉยยัดเข้
โอ้ยของหลังกูว่าแล้วมันก็เหี้ยงเที่ย
หลุดหลุดหลุดลงเลย
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ของหลังนะครับนี่เกี้ยวหลังนะครับ นะครับแต้มที่3แล้วนะครับตัวนี้ โอ้ย เกี้ยวหลังนะครับ โอ้โอ้โอ้กันเลยเกมโดนเลยโดนเลยโดนเลยอุ้ย มันอยู่หลังตอหมอเกมมันอยู่หลังตอหมอโดนเลยนะครับลงไปโดนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยบึงบึงมันดึงบึงมันดึงบึงมันดึง ตัวนี้ดึงเข่าตอหมอซ้ำ ตัวนี้คือไปทางตอหมอสั้นออกมาพี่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  ตัวนี้บืนว่าเกมตัวนี้ก็สูวะ แม่งเขา
เรียนงูตัวหมอเลยป่ะ
เห็นสายแดงแล้วมึงตาย เอาละออกมาลูกก็ออกมา
ไป
ต้นเข่าตอหมอวะ
อันนี้มันแรงพันคนเยอะมันแรงกำมัน
อุ้ย
ไปไปวะ ไปไปไป
ขึ้นแล้วยกขามเรือเลยอุ้ย
มันเป็นหยัง
ขามเรือแมงเลยนี่ <laughs> เจอโหดบกุ้งอยู่เอวก็อยู่เอวดอก
มันเป็นไงเนาะ
นี่นะครับ เอานะครับ นี่มา
โอ้ยตัวนี้ของตัวมันก็อยู่นี่ น้องไว้ตัวนึงไว้ตัวนึงก็ เจ็บ ยูวิน จากว่ายูวิน พังพินาศคือยอง โคตรรู้
ฟังพี่นาดนี่ นี่ ว่ามันอันนั้นมึงอันนั้น สปริงดีดกลับมึงเริ่มบ่นี่แล้ว
เห็นบ่
มันเลยหลุด
มันจะบ่ได้เปลี่ยนหรอก เปลี่ยนหรอก
เปลี่ยนสปริงเปลี่ยนหลอก
บ่เปลี่ยนที่ไหน เอามันเลยเป็นทีละเรื่อง
โอ้โอ้โอ้โดนบ่โอ้ยผมไปซื้อแม่งเอ้ย มันปลาตัวนี้ปลาตัวนี้ปลายัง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 ปลาสูตรบ่
แจ้งแจ้ง
คือว่ากินด้วยไก่กินด้วยไก่นี่ แล้วมันประคบติส่งนี่
เอาก่อน
ประคบได้เกมด้วยไก่ไม่กินด้วยไก่มันประสูตรขึ้นไหนบุแห้งๆสิ ประสูบแถวว่าแล้ว โอ้
ยกแล้ว
กระสูบก็มานะครับ
ของพ่อกำปี
กระสูบก็มานะครับนี่ ยกเลยสิครับเอ้ยกระสูบก็มาต้อนรับนะครับวันนี้ นี่นะครับมาเจิมเบนซ์ไหมครับวันนี้มานอยู่ครับปลาน้ำซี่นะครับ เอ้ย
เอาที่ละเอาที่ละเอา
บ่มีเวลาต่อ
เอาที่ละ
อุ้ยลุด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 
เอาไปเร็ว
เอานี่นะครับ นี่นะครับนี่ ได้ก้อยพร้อมได้หมกพร้อมแล้วครับวันนี้มา
อยู่ตองว่าบ้านครับเจ้ามือ ยินอยู่บ่ ยินดีๆนะเอากิน
เอาโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว
นะ
โดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วกระสูบนะครับ หวานเจี๊ยบหน่อยสิจ้าคนสวย คือหวานโพดแท้ เอ้าเขาตัววะ ปลายังอยู่อยู่ดิอุ้ยมึงเนี่ย
สมน้ำหน้าเปียง ที่ใดหวานเจี๊ยบบ่
อุ้ย
ที่ใดชีวิตมีคอนเทนต์บ่เจ้า
เอาออกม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 าแล้วออกมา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 
เด้
ออกมาแล้วออกมาแล้วตัวใหญ่ได้เกมตัวใหญ่ได้เกม ใหญ่ได้เกมใหญ่ได้เกม
มันบ่แย่หรอก
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ชีวิตติดคอนเทนต์
ติดคอนเทนต์ไร <laughs> นี่ โอ้กำรีบปากมับอ่ะ
หึ
จำปากมับอ่ะ
ปักบ่แย่
เออ โอ้ยหวานเจี๊ยบครับไปฟังเสียงเบรก
มา
โอ้โหย ก็ต้องกอดเอาขึ้นรถได้เยอะได้ นี่โอ้
อ๋อปลาตัวบ่ใหญ่
อมมิดนะครับ
คือพ่อเลย
โอ้ใส่
มันรุดโหด
โล่ป่ะนี่ถึงโล่ป่ะ
ฮะ 7 8
โอ้ย นี่ครับกระสูบตัวนี้นะครับ ผมปักไปมีดด้ามนะครับนี่ อุ้ย
ค่ายยังไงก่อน
หลุดเลยหลุดเลย <laughs> บ่ได้ปลดอย่างนะครับ นี่นะครับ มันใส่มัน แกะเขี่ยขี้ดินมาอมเลยนะครับนี่ โอ้โห ห้อนเด้ห้อนห้อนห้อน นี่ ผลงานเจิมหลอกไหมมื้อนี้ครับผม นี่ ประคบนะครับ เบิ้ง แขวนี่โคตรคมครับ กระสูบ2ตัวนะครับนี่ เจิมหลอกไหมนะครับหลอกส่งเช่งนะครับเดินเบานะครับนี่ เบรกลั่นๆนะครับเฮ้ยได้มกได้ก้อยครับมื้อนี้ กระสูบกับประขบน้ำชีนะครับนี่